สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูนะคะซูไดฟูครีมนะคะ เป็นสมุนไพรจีนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ดูนะคะ อันนี้โอเป็นภูมิแพ้นะคะ เวลาแบบเหงื่อออกก็จะคันแพ้เหงื่อตัวเองแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะ ตัวนี้เนื้อครีมจะเป็นสีชมพูนะคะ เวลาทาเข้าไปนะคะ จะรู้สึกเย็นๆนะคะ ตรงนี้มันจะมีแผลนิดนึงนะ เวลาทาพยายามอย่าให้ไปโดนตรงปากแผลนะคะ สำหรับหน้าร้อนแบบนี้นะคะ คนที่เป็นลมพิษภูมิแพ้อะไรเงี้ยมีเยอะมาก แนะนำเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวโอจะถ่ายให้ดูนะคะว่านานแค่ไหนถึงจะยุบนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มสิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าใช้เวลานานแค่ไหนเขาถึงจะยุบ ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะคะ ที่เราได้ทายาตัวสมุนไพรจีนไปนะคะ ตอนนี้ก็ รอยบวมหายแล้วนะคะ อ่า ก็จะมีแต่รอยปากแผลนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีรอยแดงรอบๆนิดนึง แต่ว่าไม่บวมแล้ว นี่นะคะ นี่นะคะคือ ตื่นเช้าขึ้นมาแล้ว หายไปเลย ทั้งรอยแดงรอยบวม เหลือติดแต่ปากแผลที่เรา เกา รุนแรงไปหน่อย นะคะ ให้ทุกคนดู ไม่เหลือรอยเลย นี่จ้า แนะนำเลยนะคะ คันลมพิษอะไรต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับโรคผิวหนังใช้ได้หมดเลยนะคะ บางวันเนี่ยเอาแต้มสิวด้วย ตัวยาจะเป็นเย็นๆนะคะ จะรู้สึกเย็นๆ ไม่แสบผิวหนังค่ะ เป็นสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ไม่มีสารสเตียรอยด์จ้า ตัวนี้ดีจริงๆเลยค่ะ